Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war.
โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน จึงได้จัดกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุเพลิงไหม้ ประจำปี 2568 เพื่อเตรียมความพร้อม และสร้างทักษะในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อครูพบเพลิงไหม้
คุณพี่ครับ
ได้รีบรายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียนทันที
มีกลุ่มควันครับกลุ่มควันก็ยังไฟใหม่ไฟใหม่ ของปหาปหาปิง ครับ
ครับไฟไหม้ครับไฟไหม้ทหารไหมครับคัน456นี่ครับ
เดี๋ยวผมไปเบิ่งเหตุการณ์นะ
ผู้อำนวยการบัญชาการสถานการณ์
จุดรวมพล
พร้อมแจ้งเหตุไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นักเรียนปลอดภัย ผมจะดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สวัสดีครับ 1669ใช่ไหมครับ ผมโทรจากโรงเรียนธนบุรีโคกศรีหนองเต่าวิทยายน
ครูและนักเรียนทุกคนจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการอพยพอย่างมีสติ โดยไม่วิ่ง ไม่ผลักกัน และไม่หันหลังกลับไปมอง
เร็วตามกูมาเร็วตามกูมา
รวมตัวณจุดรวมพล ครูตรวจนับนักเรียนอย่างรอบคอบ และรายงานสถานการณ์ ให้ผู้อำนวยการทราบ
รายงานนักเรียนชั้นป .3 ค่ะผู้อำนวยการมีนักเรียนทั้งหมด 15 คน มีนักเรียนชาย 4 คน นักเรียนหญิง 11 คน วันนี้มาครบค่ะ
ปลอดภัยทุกคนนะครับ
ปลอดภัยทุกคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเหตุ หลังการซักซ้อมหน่วยดับเพลิงได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัย และแนวทางการช่วยเหลือตนเองเบื้องต้น กิจกรรมนี้ไม่เพียงซักซ้อมสถานการณ์จริง แต่ยังเสริมทักษะชีวิต การซ้อมในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ทั้งครูและนักเรียนจะจดจำ เพราะความปลอดภัยเริ่มต้นจากความร่วมมือ โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน พร้อมรับมือทุกสถานการณ์เพื่อความมั่นคงของผู้เรียน